เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาต่อจากความเดิมที่แล้วก็คือ ลงมาจากน้ำตกเสร็จแล้วก็โดนซอมบี้เปรต ตีแล้วก็ร่วงไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะตรงนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้ละแล้วก็มีข้างบนขึ้นปีกนะแล้วก็ตอนขายลงมาก็เจอเพชรอยู่ก้อนหนึ่งข้างบน เดี๋ยวเราติดน้ำ ไหนวะอยู่ข้างบนตรงไหนวะ อ่ะอยู่ข้างบนตรงนี้ ซึ่งน่าจะต้อง ต่อตัวไปนะครับ ถึงจะขุดได้ อันนี้ผมก็ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยมาเอาทีหลังก็ได้ อ่างั้นเดี๋ยวเราไปข้างบนเลยก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว อันนี้ก็เหลือจากตอนที่แล้ว อ่าฮะ ท็อตนี่ผมก็มาสอง stack หน่อยๆนะ มีทางไปต่อซ้ายขวา อืมไปทางแคบก่อนแล้วกัน เผื่อมันจะตันไวเผื่อนะ นั่นอะไรอะน้ำเหรอ เอ๊ะเป็นไรวะ มองไม่ค่อยชัดมองไม่ใช่ แล้วก็เจอเพชรก้อนหนึ่ง โอเคมันทางไปต่อหรือเปล่า เดี๋ยวขอขุดเพชรก่อนแล้วกัน ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่บึ้มโอ้เจอสองก้อนเลย หุ้ยเยอะ นี่ถือว่าเยอะแล้วนะ โอเค ไป ไม่ได้ไปต่อแล้วนะตันแล้วตรงนี้ อย่างที่คาดการไว้เลย เดาถูกเฉย เดี๋ยวเราไปทางนู้นกัน ปึ้ม เอ้าอันนี้ตันแล้วเหรอ ไม่มีทางไปต่อจริงอะ ทำไมผมรู้สึกว่ามันจะมีทางไปต่อวะ
ลองขุดดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ที่มันแบบว่าถ้ามันตันแล้วค่อยขุดเพราะว่า ถ้าจะขุดไปตอนนี้เลยมันเป็นการเสียเวลา ทางอื่นเรามีให้ไปเยอะก็ไปก่อน ผมน่าจะตกลงมาตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ย รู้ว่าตกลงไปสักที่ใดที่หนึ่งแล้วก็ตกลงอีกทีหนึ่ง ก็ออกมาสิเว้ย ไม่โดนนะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งแหลก แต่อะไรเบอร์นั้น โอ้โหแหลกมาก กูอัดคลิปได้แค่สองนาทีกว่าเองนะเนี่ย ทำไมโทรศัพท์เมาเรื่องจังวะ โอ้โห เฮ้ย ตัวอะไรอะ creeper นี่ต้องเป็นไรอะ เอามันไม่เป็นละ ลงมาได้ปะมันไม่ลงมานี่ ปล่อยมันก่อนแล้วกัน ตายละคลิปไม่ถึงห้านาที ออกอาการแหลกภาพตรงภาพแตกซะแล้ว กูจะไหวไหมเนี่ย โอ้โหทางแยกเยอะโอ๊ยโดนอะไรวะ เออ เป็นตรงนี้มันมืดอ่ะโอ้โดนอะไรวะเนี่ยโดนระเบิดอ่ะ ไม่ใช่วะ เดี๋ยวขอ กินแป๊บ เจ็บไปเยอะเฮ้ยเดี๋ยวนั่น creeper นี่
พี่ว่าพี่จะให้หนูตัดไม้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ตัดไม้มาเผาเป็นถ่านให้หน่อยเพราะว่า มันเหลือน้อยแล้ว
โอเคได้งั้นฝากตัวหนูนะ หนูเอาขวานมาละ
แกจัดการอะไรฟงฟานกันเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยละ
เพราะว่า แฟนผมอ่ะเขาทำฟาร์ม creeper ขึ้นมาเพราะว่าเขาทำดินปืนเอาไปทำเป็น พลุ แล้วทีเนี้ยมันมีอาวุธใน mod ที่มันแบบว่าสามารถช่วยให้แบบว่าบินได้ก็คืออันนี้กับอันนี้คู่กัน มันก็เลยไม่ต้องทำเป็นแบบว่าทำอะไรรกบ้านอย่างนั้นแล้วอะ
จากคลิปที่แล้วนะที่แล้วนู่นนะ
โหตรงนี้เป็นลาวา ยังไงเอ่ย ไม่มีทางไปต่อ ตันเฉยๆไม่มีอะไร มีแค่ลาวาให้มาตักเฉยๆ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม ทุกคนคิดว่ามันจะถึงร้อยชั้นไหม เดี๋ยวผมว่าขนาดนี้ก็เยอะแล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นลาวาอะ มี creeper ตัวหนึ่ง
อ่าไอ้ถ่านนี้มันต้องใช้ไม้ที่เพิ่งตัดมาเผาใช่ไหม
อืม
เอาไปแปรรูปแล้วมันเผาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้สิลองดูดิ ไม่มั่นใจ กูจำไม่ได้แล้ว เจอลาวาสองที่เลยฮะ แต่ก็ไม่แปลกหรอก อันนี้น่าจะลบห้าสิบเลยนะ แล้วทางขึ้นอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่คือทางตัน แป๊บๆก็หลงซะแล้ว ซึ่ง โอ้โห เอางี้เลยเหรอ กูจะเสียเชิงเสียทรงกับพวกมึงนี่แหละ สแปมเก่งเหลือเกิน เดี๋ยวขอหาที่พักกินอาหารแป๊บ ไอ้พวกนี้ก็เอาไปไกลสักทีเถอะ อาหารมาทอดขยับมา อันนี้ลงมา โอเค ก็สามารถสนับสนุนผมได้นะ ตามเลขบัญชีนี่เลยก็งบสำหรับการซื้อคอมนั่นแหละ จะได้แบบว่า การจะกลับมารันวงการ Blox Fruits แล้วก็เกมอื่นๆ ได้อีกมากมายนะครับ นับภาษาเลยถ้าใครเคยดูหรือว่าที่ผมอัดแพนิคให้ดูนะ คือมันกระแทกไม่ไหวแล้วอะ อย่าง Blox Fruits ก็แบบเอาให้ดูเมื่อวานแล้วเมื่อวานเนี่ยใครได้เข้าไปดูมั่งก็นั่นแหละ กดกระโดดสองที พื้นหาย กดกระโดดทีนึง เห็นพื้นโลก สุดยอด โอ้โห มาเยอะ
กดทีเดียวพื้นหายกดสองทีเห็นโลกนี่เหรอ
กดสองทีอะจอดำเถอะ
เหรอ
ไม่มีใครแบบว่าเครื่องสุดยอดเท่ากูแล้ว เมื่อวานนี่ผมเอาให้ดูเลยนะ ว่าแบบผมปรับกราฟิกทุกอย่างต่ำสุดแล้วอะ Blox Fruits อะ แบบกระโดดปุ๊บ พื้นพื้นอะไรหายหมด บ้าบอ มันจะเล่นอะไรได้ที่ไหน แล้วนี่ขนาดอัดเกมไม่เจ็ดนาทีดีแล้วมันก็แหลกกันแน่ มันแหลกอะไรผมยังไม่เข้าใจเลย หรือมันเก่าเกินไปแล้ววะ อันนี้ผมใช้ Realme เก้านะ ถามว่าเกมก็มีเยอะไหมก็มีเยอะแหละแต่ว่าไม่ได้เล่นแล้ว แต่ว่าไม่อยากลบนะ เพราะว่ากลัวว่าถ้าอีเมลมันหายหรือว่ามัน ลบแบบว่าบัญชีผู้เล่นอัตโนมัติอะไรเงี้ย บังเอิญว่าเติมมาแล้วไง แต่มันอัดคลิปไม่ได้หรือไม่ได้มาต่อยอด ผู้ภาษาบ้านก็เสียเงินฟรีแหละ ไม่ได้มาทำต่อยอดอะไรนะ คลิปเกิดอะไรก็ไม่น่า อุ้ย ดีแล้วไม่ลึกมาก ตกใจนึกว่าลึก ไม่ได้ฝอย ไป เอาอันนี้ขึ้นมาได้เหรอ ปึ๊บ ผมก็ไม่อยากเล่นแต่ Minecraft หรอกนะแต่ว่าเกมอื่นอะ ผมเล่นได้แต่ลงคลิปมันไม่ได้เว้ย ผมก็เข้าใจ feel คนดูนะไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจนะ ไม่งั้นผมไม่หาสเปคคอมแบบว่าเซ็ตแปดหมื่นแบบว่ารับจบ ราคาขนาดนี้หรอกจริงๆ เพราะว่าแฟนผมก็จะเอามาทำงานด้วยไง ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้มันจบๆไปเลยดีกว่า จะซื้อมาครึ่งกลางๆมันก็ยังไงยังไงอยู่นะ เฮ้ยตรงนี้กว้างใหญ่มากเลยว่ะ มันเหมือนจะเป็นถ้ำเหล็กแต่มันก็ไม่เห็นมีเหล็กเลยนะ ก็จะพาผมไปเลยเอาพากูมาทางตันซะงั้น โอเค ไม่มีก็ไม่มี อันนี้ก็คือทางออกโอเคโดด อ่าแล้วก็มาทางนี้ผ่านลาวา น่าจะมีเหล็กอยู่แค่แถวๆเนี้ยแล้วก็ไม่มีแหละ เรามาทางนี้กัน มันยังมีอีกหลายแยกก่อนหน้านะ ก่อนที่จะลงมาถึงตรงนี้เยอะมากเลยผมยังไม่ได้สำรวจ ตันแต่ว่าปักมาหน่อยก็ดีกลัวตัวอะไรเกิด ทางนี้ก็ไม่มีแล้วเครื่องโหลดไม่ทันเมื่อกี้นี้ตกใจนึกว่ามีทางไปต่อ แหลกมากเลย อุ้ยโดนอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรตีกูวะเนี่ย ถอยมาดิ เอ้า skeleton เหรอหรืออะไรวะ เหมือนทางข้างบนนี่จะมีทางไปต่อแฮะ ยังไงวะเนี่ย โอ้ข้างบนนี่ก็เหมือนจะมีทางไปต่ออยู่นะ ผมอาจจะได้แบบว่าต่อสะพงต่อสะพานอะไรไป ขึ้นข้างบนอีกแล้วเนี่ย ทางมันเอาเยอะเอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่ามันโอ้ยโดนอะไรตีวะเนี่ย
มืดแล้ว พระอาทิตย์จะตกแล้วพระอาทิตย์จะตกแล้ว
มันก็ลงมาสิเว้ย กูไม่มีของตีระยะไกลอะเดี๋ยวประเด็นโถ่เอ้ย พระอาทิตย์จะตกแล้วเหรอ
ใช่จะมืดแล้ว
แล้วกูวางเตียงไว้ไหนวะอ๋ออยู่นี่
ไอ้นอนเจ๊ จะมืดก็ให้กูนอนเถอะ
ยังไม่มืดดีเลยเนาะ
ใช่มันมันแค่พระอาทิตย์จะตกเออ
อันนี้ตามกูมาอีก โอ้โหสแปมกูโคตรเก่ง แล้วกูจะฆ่ามึงได้ไหมเนี่ย
นอนได้แล้ว
เฮ้ยแลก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 โอ้โห เครื่องกูนี่สุดยอดจริงๆ
นอนได้แล้ว
กูไม่ได้จะกดทิ้งอาวุธไงกูจะกดกระโดดแล้วมึงทิ้งให้กูเนี่ยนะแล้วมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ้าวอาวุธกูอะ
เอาเช้าแล้วนี่ เอา
ทำไมถึงเช้าเป็นเพราะว่า
ไม่พ่อหนูหลับเหรอ
เป็นเพราะว่าพี่ตายแล้วแกนอนหลับได้หรือเปล่า
อืมน่าจะยัง
มันมันเกี่ยวปะอันนี้ไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วมันเกี่ยวหรือเปล่า
โอเคมันเอาไม้เป็นรูปมาเผาไม่ได้มันต้องเอาไม้อันนี้เผาอยู่แล้ว
พวกไม้แปรรูปกับไม่แปรรูปก็อยู่ในหีบตั้งเยอะนะทำไมไม่ลองอะ
เมื่อกี้หนูไปตัดไม้มา
ว่าแต่ทางไปเมื่อกี้นี่อยู่ไหนวะเห็นไหมกูลืมเลย ไปทางไหนวะเนี่ย เอ๊ะไม่ดิ เราโผล่มามันอยู่ตรงกลางกลางน้ำตกมันก็ต้องอยู่แถวๆนู้นดิไม่น่าจะอยู่แถวนี้นะ เห็นมันบอกแล้วพอแป๊บผมก็ลืมแล้วเนี่ย เดี๋ยวขุดแถวๆนี้สักหน่อย ไม่พอให้เป็นพื้นที่ไปต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะใจเย็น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 
ให้หนูครับทอดให้เลยนะ
ยังก่อนเดี๋ยวพี่คราฟเองดีกว่าเพราะว่าในรางพี่ก็เพิ่งคราฟมาใหม่ตอนเอาไปเก็บเอาของไปเก็บ
โอเค อือฮึ
โหมีทางข้างบนอีก เฮ้อมันน่ายินดีหรือไม่ยังไงวะเนี่ย เฮ้อ
ฝนตกไหมอืม
โอ้โอ้ทางตัน ยังมีทางที่ก่อนที่จะมาถึงตรงเนี้ย อีกเยอะเลยนะ นี่คือแค่แบบแค่แค่แยกเดียวนะเนี่ย ข้างบนนี่ต่อขึ้นมาเลยดีมั้ยเนี่ยเตียงก่อนแล้วกันไม่เป็นไร โอ้สิบสองนาทีแล้วนี่หว่าคิวเริ่มยาวแล้ว เอาจริงๆมันก็เริ่มแหลกมาตั้งแต่ก่อนเจ็ดนาทีแล้วผมพักไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเวลา เอาไปลง KineMaster หรือว่าออกจาก KineMaster อย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ไม่กินเวลานานนะครับคือสิบกว่านาทีนี่มันก็ กินเวลาไปประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะบางทีก็เกินอยู่เหมือนกัน ผมไม่ได้อยากจะอัดนานนะแล้วก็ยิ่งอัดไปนานๆเนี่ยเดี๋ยวมันเสี่ยง เครื่องมันจะค้างโปรแกรมอัดมันจะหลุดนะครับ ก็ขอพักไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับถ้าอัดอีก อี พี หนึ่งทันนะก็อาจจะลงนะครับ ที่ผมไม่ได้อัดตอนเช้านี่เพราะตอนเช้าผมไม่ว่างนะไม่ทันยังไงก็ นั่นแหละก็คงไม่ได้เห็นนะครับถ้าเกิดว่าทันคงเห็นนะ อ่าแล้วก็ทุกคนสามารถสนับสนุนได้เหมือนอย่างที่ได้บอกไว้นะก็จะได้เอามาซื้อคอมแล้วก็เอามาสตรง stream มาอัดเกมนู้นเกมนี้เกมอื่นบ้างนะครับกินแต่ Minecraft ก็เบื่อแล้วเหมือนกันนะ อ่ะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย โคตร lag มีการ lag แบบว่าปิดคลิปโชว์ด้วย